Hello everyone, I'm here in front of the Apple CentralWorld. It first opened today and I got a pass at 11. <laughs> Still have no idea what I'm gonna buy, but I'm gonna give you a glimpse of an intriguing insight what's going on in there. So, let's make a dent in the universe together. Apple ขึ้นบ้านใหม่หลังที่ 2 ในไทย 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ วันแรกเปิดให้เข้าชมสำหรับผู้ที่ register ทันเท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะมีพี่ๆ ดูแลเราแบบ one on one กันเลยทีเดียว บรรยากาศในร้านวันแรกค่อนข้างครึกครื้นครับผม การตกแต่งภายในเรียบง่าย สินค้าตัวโชว์โดดเด่น มี iPhone ให้เราลองเล่นลอง inspect หลายโต๊ะแบบไม่ต้องแย่งกันเลยครับผม สำหรับ Accessories บอกเลยสาขานี้ขนมาแบบแน่นร้านครับผม ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง เคส iPad กระเป๋า in case ที่เราคุ้นตานะฮะผม และแน่นอนที่ไหนมี Apple ที่นั่นก็ต้องมี Beats เป็นของคู่กันครับผม ส่วนเคส iPhone นั้นก็มีให้เลือกได้อย่างหนำใจ ที่สำคัญสาขานี้กระจกกันรอยมี on display ให้เราได้สัมผัสก่อนเลือกซื้อด้วยนะครับ ส่วนเจ้าโต๊ะ test สินค้านี้ก็ขี้เล่นไม่เบา แวะมาลูบเจ้า plug sensor ดูได้ ลองประสบการณ์ใหม่ๆของร้านครับผม โต๊ะจัดสายไฟอย่างเรียบร้อย แล้วก็ด้านล่างนี้มีแอร์ให้เราด้วยนะ นอกจากดีไซน์ร้านแบบ 360 องศาแล้วก็มีเจ้านี่แหละครับผม แกนกลางไม้รูปทรง Vortex ซึ่ง Apple เรียกมันว่า Tree Canopy ข้างในเนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่นะครับผม ทำงานได้อย่างเงียบสนิทเลยทีเดียว อีกหนึ่งไอคอนของร้านก็คือเจ้าลิฟต์ดีไซน์ทรงกระบอก ซึ่งด้านนอกเนี่ยเป็น stainless steel ขัดมันเงาวับนะฮะผม ใน crisis แบบนี้เนี่ยอนุญาตให้เข้าใช้ครั้งละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ และแน่นอนก่อนออกจากร้านวันนี้ก็ต้องมีของที่ระลึกกันหน่อยด้านในเป็นกระเป๋านะครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับทัวร์วันนี้ที่ Apple CentralWorld ร้านค้า Apple สาขาที่ 4 ของ Southeast Asia แล้วก็ใหญ่ที่สุดในไทย <laughs> แม่ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่มองกันอย่างตาละห้อยเลย เพราะมีแค่สิงคโปร์กับที่ไทยนี่แหละครับ ที่มีกันประเทศละตั้ง 2 สาขา ร้านนี้เนื้อหอมมากครับผม เพราะตั้งอยู่บน location ที่ไม่ว่าจะร้านไหนๆ หรือแม้กระทั่ง retail ของ Apple เองเนี่ยก็ต้องอิจฉา เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองจริงๆครับ ถ้าเราดูจาก map เนี่ยเราจะเห็นเหมือนปุ่ม home แปะอยู่ตรงแยกราชประสงค์ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนรถไฟฟ้า หรือคุณรถติดอยู่ตรงไหนของแยกนี้ก็มองเห็นร้านได้อย่างชัดเจนครับ สาขานี้เนี่ยค่อนข้างดังไปทั่วโลกเลยเพราะเป็น retail ที่มีดีไซน์โดดเด่นมาก ซึ่งไอ้ดีไซน์กระจกกลมๆแบบนี้เนี่ย มันชวนให้แฟนนึกถึง Steve Jobs Theater ที่คูปเปอร์ติโนครับผม ซึ่ง Apple สร้างที่นั่นมาเพื่อจัดประชุมแล้วก็ใช้เป็น Exhibition เปิดตัวสินค้าใหม่ รวมไปถึง iPhone ด้วยครับผม สำหรับผมเองที่เป็นแฟนชาวไทยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจสำหรับแลนด์มาร์คใหม่ของ Apple ครับผม ประกาศแสงยานุภาพได้อย่างเวอร์วังกันเลยทีเดียว คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับทำขึ้นมาเพื่อแชร์คอนเทนต์ของ Apple เพื่อแฟน Apple ด้วยกัน ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ